ครับสวัสดีครับผมนายประภัสโพสีครับผม
ค่ะอ่าเป็นหยังเราคือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของคูโบต้ามาใช้ในการเกษตรคะคุณพ่อ
เพราะว่ามัน มันเข้าการดูแลทั่วถึงดีแล้วครับ ผมว่าการบริการมันอะไรยังมันท่านใจดีไหมครับ
แล้ววันนี้เราคือเลือกเป็นตัว L ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาใช้งานค่ะ
เพราะว่าผมเห็นบ่อบ่อป่าบ่อดินน้ำแล้วผมก็ มันเป็นงานดันขุดหลอกบ่อป่าน้ำคือจะใส่ตัวอื่นผมหยันกำลังมันบ่ถึง ถ้าใส่ตัวใหญ่หลาย มันก็ มันก็มาลงหน้าลงยังยากอีกแล้วครับเพราะว่านี่มันก็ถึงเหตุหน้าน้ำครับ
ค่ะก็เลยเลือกเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้คุณพ่อมีความประทับใจจั่งใดที่เข้าไปใช้บริการคูโบต้าสารคามค่ะในการให้บริการ
คือการให้บริการมันมันรวดเร็วทันใจดีครับเพิ่นก็ให้การบริการดีรวดเร็วทันใจคือไปเขาไปปรับข้าวเดียว เพิ่นก็สอบถามว่าสิเอาหยังมาให้ก็คือโอเคกับท่านใจดีครับ ครับ
ประทับใจเนาะค่ะ
ก็เลยประทับใจครับมองนี้ครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน